โอ้ย โสดพี่น้องหันมาแถวเมืองคำบกแท้เด้พี่น้องเอ๋ย
เอกลักษณ์ของพี่น้องชาวตำบลคำบกนะครับ ก็จะเป็นการอ่อนช้อยนะครับ หนุ่มสาวหน้าตาดีกันทั้งตำบลเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็โดยการนำทีมโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำบกนะครับ แล้วก็ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ภาคีเครือข่ายทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งในอีกตำบลหนึ่งนะครับ
ค่ะก็พร้อมด้วยท่านกำนันสำเนียงห้วยทรายนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกหลานชาวตำบลคำบก จากโรงเรียนคำบกวิทยาคารนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการความร่วมมือนะครับจากโรงเรียนนะครับพี่น้ององค์การบริหารส่วนตำบลตำบลคำบกนะครับ แล้วก็คุณครูด้วยนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมของอำเภอคำชะอีเรานะคะ ชาวภูไทยตำบลคำบกนะคะ
ชุดการแสดงนะครับจากสิงห์ภูไทยนะครับผม
สาวภูไทยคำบกนะคะ
ครับก็จะแสดงวัฒนธรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตำข้าวนะครับ การเข็นฝ้ายนะครับ แล้วก็พืชผักตามวิถีชีวิตของพี่น้องชาวตำบลคำบกนะครับ ผมก็จะเป็นการเข็นฝ้ายถักทอฝ้ายนะครับ
ก็สังเกตนะคะคุณหมอว่าอำเภอคำชะอีของเราตั้งแต่ขบวนแรกขบวนถึงเกือบจะสุดท้ายเนี่ย
ครับ
จะมีการแสดงวิธีการเข็นฝ้ายผลิต
ใช่ครับ
ผ้าฝ้ายนะคะ
ที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ
แสดงว่าอำเภอคำชะอีของเรานี่ยิ่งใหญ่ในการทำผ้า
ครับ พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนเล่ามาเบิง ของดีมีอยู่จนจน เสียงแคนมีอยู่จนจน มันสิเศร้าบ่อนจังใด พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่คือวัฒนธรรมอันงดงามจากพี่น้องชาวตำบลคำบกครับ การสรรสร้างด้วยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคำบกครับ พร้อมผู้นำชุมชนนะครับ
ค่ะ สาวผู้ไทก็งามอีหลีเนาะ
ซับเผิงครับ ซับเผิง
ลำก็งาม ฟ้อนก็สวย คนก็งาม
แม่นครับ ยิ้มแต่ละเทื่อนี่ใจแทบละลายหมดเลยเนาะสาวผู้ไทเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการรำผู้ไทประยุกต์นะคะ ผู้ไทนี่เขาจะมีสีแด นะคะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ ก็คือผ้าถุงกับเสื้อนะคะ เสื้อผ้าสไบนะคะ สีแดง เป็นผ้าซิ่นลายมัดหมี่นะคะ ของชาวภูไทย ซึ่งตำบลคำบกก็ได้แสดงวิถีชีวิตบนรถในการผลิตผ้านะคะ
และนี่คือ